สวัสดีครับ ผม Berry Gamer นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่ปากช่องเขาใหญ่นะครับชื่อโรงแรมก็คือ 360 องศา PiP Hotel นะครับผม360 องศา PiP Hotel นะ ผมจะมารีวิวห้องราคา 3,500 ต่อคืนนะครับผม อันดับแรกเลยเราจะมาดูวิวก่อนนะ เดี๋ยวเราดูในห้องก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูวิวข้างนอกเพราะว่าต้องกลับกล้องนะ แล้วก็ตัดต่อเข้าไปอีกทีหนึ่ง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ และนี่ก็คือบรรยากาศในห้องนะฮะก็คือมีห้องน้ำมันต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วแหละแล้วก็มีเตียงคู่นะเป็นเลือกเป็นเตียงคู่นะครับผม แล้วก็มีที่นั่งเล่นอารมณ์เหมือนคอนโดเลยฮะมี ที่ทำกับข้าวในตัวด้วยแล้วก็มีรองจานตู้เย็น ที่นั่งเล่นอันนี้ของกางเกงผมนะเพิ่งถอดทิ้งไว้เมื่อกี้ ก็มีโซฟานั่งเล่นเป็นโซนนั่งเล่นนะครับผม ทีวีเครื่องเล็กเครื่องนึงนะ เดี๋ยวเรารีวิวสั้นๆเลย เดี๋ยวเอาออกไปดูวิวข้างนอกนะ ห้องมูลค่า 3,500 นะอันนั้นก็ผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าเช็ดตัวผมเอามาไว้เมื่อกี้วางไว้ ก็ดูวิวรอบๆนะครับ เดินออกมาจากระเบียงก็จะเห็นเลย นะเปิดกระจกออกมาก็ มองวิวได้เลยเห็นภูเขานะครับ ก็สวยอยู่นะครับ300 องศา 360 องศา PiP Hotel นะครับ ประมาณนั้น นี่ก็เปิดเข้ามาก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะ มันก็อารมณ์แบบ คอนโดห้องหนึ่งเลยแล้วกันแบบพร้อมอยู่อ่ะ เสื้อผ้าเข้ามาปุ๊บก็อยู่ได้เลยแต่ ไม่มีอย่างเดียวก็คือตู้เสื้อผ้านะ ผมกำลังจะไปเล่นน้ำแล้วไปเล่นน้ำดีกว่า เขายืมเกิบหน่อยนะ ดูวิว ดูวิวดูวิว ว้าว ทำอะไรอยู่ครับ <laughs> ซักผ้าอยู่หรือเปล่า ซักผ้า ตอนนี้นะผมกำลังเดินลงบันไดเพื่อที่จะไปเล่นน้ำนะครับ น้ำสาดเด็กน้อย รีวิวสระน้ำนะครับ น้ำเย็นเปล่า
เย็นนะ
อ่ะมีน้ำอุ่นปะ
ฮะ
มีน้ำอุ่นปะ
ต้องตั้งกระทะข้างล่างแล้ว
มีเด็กเอ็นปะ
เลือดกระจายกูว่า
ทำไมเกมมันไม่ฟื้นวะ
นั่งฟื้นเลย
ไม่ใช่กูลงไปกึ้งเลยทำไมไม่ฟื้นวะ
ฮะ มา ตู้
โอ้โห
โอ้
เกมแม่งดำน้ำ
ฮะ นี่ลึก
น้ำอย่างลึกครึ่งแข้งเนี่ย
นี่โบ๊ะ
ท่วมหัวเข่า
ลองดิพี่ต้อมลองดูเผื่อ
กูกลัวคางแตก
หัวหน้าคางแตกเอาดูเกมไทยเนี่ย
ตุ้มเลย
เอากลัวคางแตก
เอาพี่ยอมเสียสละเพื่อน้องได้ไหม
โอ้ยโบ๊ะ
เบอร์รี่เกมเมอร์ช่องยูทูบเพื่อน้องอ่ะ
ฮะ มันได้ตังกูได้แผล
ดูบรรยากาศรอบๆนะ
เอาหนึ่งก็
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
นึกว่านิวเคลียร์ลง
กูบอกเลยถ้ากูทิ้งตัวเมื่อกี้นี้
น้ำกระจาย นี่เป็น ทางเดินลงไปสู่แบบ ถนนนะที่เชื่อมต่อกัน
ทำไมต้องไปวิ่งเริ่มต้นแต่นั้นเนี่ยล่ะ
ไอ้ที่จริงมันเลยสวยกว่านี้นะถ้าไม่มีตึกนี้
ใช่
ตึกนี้น่าจะสร้างทีหลัง
บอกเขาทุบเลย
เดี๋ยวสั่งทุบเลยเนาะ
ไปสั่งแล้วทุบเลย
ใช่มันระดับมันไกลเกินไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสั่งทุบเลยตรงนี้
มันต้องอยู่ต่ำกว่าชั้นหนึ่งถึงจะเห็นวิว
ไม่แต่พูดถึงอะมันน่าจะกว้าง
เดี๋ยวผมสั่งใหม่เลยทำใหม่หมดเลย
อ๋อ
เลื้อใหม่ออกหมดเลย
เจ้าของอยู่นี่
อันนี้เจ้าของ
โอเคป่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของเหรอ
อนุญาตใช่ไหม
โอเคป่ะ
อันนี้เจ้าของอนุญาตป่ะ สร้างทั้งหมดกี่บาทเนี่ย
โอ้แค่เศษตังค์อ่ะแค่เนี้ย
อ๋อ เกมกูพูดตรง กูยืมก่อน200มาตอนนี้ มาเลยมา
เดี๋ยวติดไว้ก่อนแล้วกัน
ถ่ายแค่ซื้อที่ก่อนเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยถ้ามึงสร้างอ่ะเนี่ยกูยืม200ไม่ให้กูว่ากูเหี้ย
ตัวอีเกียใหญ่เลยที่นี่ ไม่มีอ่ะ เที่ยวเปล่ามันจะบอกคนเที่ยว
สวยสวย
ฝั่งนี้ไม่เข้าเลย
เอาละท่ามกลางธรรมชาตินะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา
เฮ้ยข้างหลังเป็นตึก
เป็นภูเขาน้ำแข็ง
โอ้โห
เอเวอเรสต์
ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
เกิน ไปไหม
ไปไกลต้องเข้าแล้วเฮ้ยเขาบอกไอ้แผ่นลูกนี้กันน้ำไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่กัน พี่จำผิดรุ่นแล้ว บอลลี่เกมเมอร์ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้ว
บาย
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
บาย